สวัสดีครับสองแสบ Channel ครับสวัสดีครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงชมเลยถ่ายรูปถ่ายรูปมา สองแสบ Channel สวัสดีครับ งานอะไรต้นงานอะไร ฮะ อีโมจิคัสเซิลนะครับ พามางานอีโมจิคัสเซิล แปดถึงสิบแปดธันวาคมนี้นะครับ ด้านหน้าซีคอนนะครับตรงนี้ ถามเลย นี่เป็นสถานี เอ็ม อาร์ ที ภาษีเจริญนะครับหน้าซีคอน ซีคอนบางแคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สองแสบ Channel ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ